วันนี้เรามาอยู่กับช่วงวันศุกร์กับเขาเองบาย
สองสี่ศูนย์สองนะคะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษชื่อเพื่อนของฉันชื่อว่าเฮน่านะคะ แล้วมาพบกับฮารุกันเลย นี่เราจะมาถ่ายอาหารของไทยชื่อ Roller Coaster แต่มันมี รูปแบบใหม่คือไก่แซ่บ อุ้ยมีรู้มีรู้มีรู้กองยาจีนรู้
ไม่รู้
รู้รู้ งั้นเรามากินกันเลย ทำ เธอ ช่วยแกะให้หน่อย
แกได้แค่เนี้ย
เฮ้ยแกกินไปเลยแกกินไปเลยให้รางวัลเออแกกินไปเลย เอาทำ
อร่อยปะ
บอกว่ารสชาติมันกรอบกรอบมากเลยอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะกินให้ฟังนะ
โคตรอร่อยเลย
<laughs> ดังไปไหม
ต้องกินเยอะๆสองชิ้นขึ้นไป
เออโอเค สองชิ้นเออสองชิ้นนะคะอืม
ฟังเสียงนะ
อืมหก โยนทิ้งเลย <laughs> แล้ววันนี้เรามากินน้ำบลูเบอร์รี่บางคนอาจจะเคยกินนะคะแต่มันเป็นอาจ
เราไม่ถ่าย
จะวิลึกวิลึกกึกกือมันอาจจะมีรสชาติแปลกใหม่อาจจะใส่เกลือลงไปก็ได้นะคะ งั้นก็เราไปกินกันเลย
ก็ ก็ฮารุคิใส่เกลือลงไปนี่ ใช่ปะ รสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยว มันไม่ออกเค็มเลยอะมันเปรี้ยวอะ พี่ดูดิ
ใส่เยอะขนาดไหนเนี่ย
พี่ใส่นิดไม่มันเปรี้ยว
ไม่เอาเปรี้ยว
ดูดิขนมยังกินไม่หมดเลย
อืม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โอ้ยอยากจิ้มรู้รู้
รู้รู้
รู้เล ย <laughs> ติดคอ เราถ่ายไปกับคนนั้นโอ้ คนนั้นติ้ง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 
Teacher
แล้วก็เดินออกไป
teacher จีนสวยจังเลย
เชิดจิ้นสวยจังเลยไปไหนแล้วอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยไอ้รถบ้าอย่ามาบ้างคนสวย วันนี้เราจะไปศึกษาเทรนธรรมชาติได้ไหมโอ้ยอย่าดึงโอ้ยโอ้ยกางเกงหลุดเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยรออยู่เนี่ยเดินช้า เฮ้ยดอกไม้อะไรวะเฮ้ยดูดิดูดอกไม้ดอกไม้
ดอกไม้กินคน
แม่ง แม่งเป็น อะไรกี่เหลี่ยมอะ
ดอกไม้กินคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเหลี่ยม
ดอกไม้กินคนดอกไม้กินคน
บ้าไม่ได้กิน เฮ้ยเฮ้ย ดึงดึงออกมาเลย เฮ้ยหัวดึงออกมา
มาเราไปศึกษากันต่อเลย
เฮ้ย เดี๋ยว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  ไปเลย มันจะเดินไปไกล
และนี่ก็คือ ต้นไม้ที่ถูกตัด
โอ้ยต้นไม้มันกินคนได้เหรอเฮ้ย
แล้วนี่ก็คือต้นไม้ที่ใบไม้ แล้ว
อันนี้คือต้นมะละกอนะคะ เฮ้ยเฮ้ย
ต้นมะละกอ
เออเอา
นี่ไงต้นมะละกอ
ถ่ายอยู่เนี่ยถ่ายอยู่ มะละกอมะละกออยู่ไหน
และนี่ก็คือต้นมะละกอนะคะมะละกออยู่ไหน
มะละกอ
ไหนเอ่ย
อยู่ไหน
ไหนไหน
อยู่ไหน
ไหน
ไว้
ต้นอะไรอะตรงนู้นอะเดินไปดู
พี่มี
แย่เดี๋ยวไปนี่ดีกว่า
ไปเถอะโอ้ยอื้อหือดูเส้นทางมัน
ช่วยทำบนเสียง
โอ้ย เบอร์ the fuck เซ
What the fuck นิ่ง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 
วันนี้จบแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ศึกษาธรรมชาติเยอะกว่า
กด subscribe กันเยอะๆนะคะ